ครับ เราก็มาเจอกันอีกแล้วใน รายการ เอส ซี Locker ที วี นะฮะ เราก็จะมาเล่นเกม เอฟ อาร์ ไอ วี กันนะครับ ขออภัยที่นิ้วผมบังกล้องฮะ เกมที่ผมจะเล่นก็คือ เกมนี้ครับ รับรองว่าต้องมัน จะ ตอนนี้เราก็ถึง part สองกันนะครับ Cat เอฟ อาร์ ไอ วี นะฮะ โอเคฮะ Play เอาทีมอะไรดีเอ่ย ทีมนี้กัน เพไปเลย อินี่ นี่ โอ้ย เข้า นี่ เป็นไงครับ เป็นไงครับ ช่วงเทศกาลบอลโลก มันต้องเล่นเกมนี้ ต้องรับ ต้องรับได้อยู่แล้ว โอ้ยเฮียลูกแค่นี้ยังรับไม่ได้ จะ นี่ นี่ ตัวใหญ่ โอ้โห รับแล้วแต่เด้งเข้าโกตัวเอง เขาไปเล่นกันได้ครับเกมนี้ เกมต่อมาก็คือ แต่ว่าคุณคงจะจำได้ตั้งแต่ part ที่แล้วนะฮะ เกมวิ่งหนีควายนั่นเองครับ โอเคฮะ เราก็ต้องรอ reload ใช่ไม่ใช่ loading เสีย มาแล้ว ไป ป้า เหมือน part ที่แล้วเลยฮะ เริ่มมาก็ตาย โอ้ย มาแล้ว เอ้ย เอ้ย อืมอืม เยี่ยมผ่านนาทีฮะ ตอนนั้นผมเล่นประเทศนี้ไปงั้นผมจะเล่นประเทศด้านบนมั่งครับ ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วด่านนี้โอ้ย กูไม่แดกเบียร์กูคนดีกูไม่แดกเบียร์เอือเอือนี่ลงเหล้าด้วย ใจเย็นป้า ป้าเร็วมากเลยส่วนผมกินเบียร์ เดี๋ยวชีวิตรอดครับท่านผู้ชม ตื้อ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 โอ้โหมีละครสัตว์ด้วย เด้งเอ้ยเด้งแทปปารินสำเร็จ เอาอังกฤษโอ้โหด่านนี้ไม่เอา ด่านนี้แม่งเล่นยากไอ้เหี้ย โคตรยากเลยบอกตรงครับ ไอ้หลอกสำเร็จ อ้อยพลาด นั่นไงครับพอผมจะขึ้นไปมันก็จับผมได้ มันก็เลิกครับ เพื่อคนที่คนรัก เอาเกมไหนจะต่อดีวะ เลือกไม่ถูกเลยครับพี่น้อง จะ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  งั้นเอา เกมไหนพอเล่นได้บ้างเนี่ย อืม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  งั้นเอาสักเกมกัน เกมนี้เป็นไง โอ้เสียงล็อกมาก ว่าแล้วให้เล่นแบบนี้ นี่ไม่มีใครทำได้เล่นแบบฟรีแลนซิ่งอ่ะ นี่นี่ นี่ นี่ เป็นไงครับอุ้ยชึบชึบอุ้ยลืม ไอ้เจ้าโจร หนีไม่พ้นหรอกหนีไม่พ้นหรอกหนีไม่พ้นหรอก เรียบร้อยอะ ผมเป็นตำรวจเร็วมากเลยชนเหี้ยรถจะพังแล้ว นั่นพังจนได้ เกมต่อไปอะ เกมอะไรดีเอ่ย อืม เกมที่กูเล่นซอมบี้อยู่ไหนวะเนี่ย แป๊บนึงนะครับ เฮ้ย Flappy Bird เล่นก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ Flappy Bird ให้เล่น Flappy Bird เป็นเกมดูง่ายๆแต่แม่งเล่นโคตรยากเลยอะ รอ loading เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะ นั่นไง Flappy Bird Start กดไหนวะ อ๋อกดเมาส์ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับ โคตรยากเลย เอาใหม่อะ เนี่ยช่องแรกแม่งก็ไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยยาก เกมสักเกมนึงเถอะเดี๋ยวเปลี่ยนเกมเดี๋ยวไม่ชอบ เอาเกมนี้ดีกว่า